สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะมื้อนี้ก็ ได้เมนูเด็ดนะคะวันนี้หญิงนุชทำ แกงหน่อไม้นะคะทุกคนแกงหน่อไม้ใส่น้ำยานางนะคะใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะแล้วก็ใส่ ฟักทองนะคะใส่พัมกินนะคะ ใส่บักบักอื้อบักอื้อนะคะปานเท่าเนาะ หน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้นะทุกคนแล้วก็ ใส่น้ำยานางนะคะใส่เห็ดพร้อมนะคะนี่ เห็ดผึ่งนะคะ เห็ดผึ่งเกาลักนะคะเห็ดผึ่งฝรั่งเนาะ เราจะมากินเป็นอาหารเที่ยงนะคะ วันนี้เราจะไม่ต้องกินข้าวเหนียวนะคะ อากาศเย็นนะคะหญิงนุชก็เลยนึกถึงอีหยังที่มันซดน้ำร้อนๆนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนมันคือสีฮ้อนแห้งนะคะ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งนะคะ แล้วก็มีถ้วยน้อยอยู่นะคะถ้วยเล็กๆเนาะ อืม อืมอร่อยอร่อยค่ะ อืม อืม ฮ้อน เห็ดเผิ่งนี่เพิ่นบ่ให้กินเวลาฮ้อนเนี่ยมันจะฮ้อน double นะคะ มันจะฮ้อนกว่าเก่านะคะ ชิมบักอือสิบักอือที่คนไทยปลูกเพิ่นปลูกขายอยู่นี่นะคะ อืม ร้อนร้อนร้อน กินของแบบนี้ต้องกินร้อนๆนะคะ กินกับตำบักหุ่งเนาะบ้านเฮาเนาะเป็นอาหารเที่ยงนะคะ อืมร้อนอีหลี ร้อนมากนะคะ คือบ่ถ่ายกินแต่มันเย็นมาสั่น <laughs> ผู้ลังควรมานะคะ รอกินตอนเย็นมันบ่แซ่บ อืม กระติบข้าวเหนียวข้างล่าง ตอนละไมค่ะพี่น้อง ตอนบักยาวนึงนะคะ ใส่มือเลยได้บัดนี้ คนกินง่ายๆนะคะ อืม แกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดผึ่งใส่บักอื้อนะคะ เข้ากันดีปะยังแล้วก็ ตำเครื่องใส่คือเครื่องอ้อมแต่ว่าใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยนะคะ ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยมันค่อยนัว ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะแล้วก็ แล้วแต่ชอบ อืม อร่อยมาก อย่าลืมนะคะทุกคน ฝากช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะทุกคนกินข้าวแล้ว ก็สิไปฮับเด็กโรงเรียนนะคะ อืม เห็ดผึ้ง ถ้ามันร้อนอย่ากินเพิ่นว่าให้มันเย็นซะก่อน แต่หญิงนุชก็บ่ฟังความ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งนะคะ ใส่บักอือนะคะ แซ่บมากยกโป้ให้เลยนะคะทำเองนะคะ ถ้าคนอื่นเฮ็ดก็ก็แซ่บคือเก่าอย่างหญิงนุชเฮ็ดนุชสิมักรสชาติเจ้าของนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ